สวัสดีครับ ที่นี่นิสสันกรุงไทยยูสคาร์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ ผมที่ปรึกษาการขายเซลแซมครับ
สวัสดีครับผมที่ปรึกษาการขายเซลล์ต่อครับผม
ครับผมวันนี้ผมกับพี่ต่อนะครับพาพี่ลูกค้ามาชมรถมาดูรถในลานจอดบริเวณกม9นั่นเองนะครับสำหรับ
ครับผม
ที่กม9ตรงเนี้ย เดินทางมายังไงอะครับพี่ต่อ
ของเราอยู่ตรงรามอินทรากม9นะครับถ้ามุ่งหน้ามาจากทางหลักสี่นะครับผม ก็มุ่งหน้ามาทางแฟชั่นนะครับแต่ว่าของเรายังไม่ถึงแฟชั่นนะเลยคูบอนมาก่อนนะครับแล้วก็จะเจอโชว์รูม toyota นะครับอยู่ซ้ายมือ โกดังของเราจะอยู่หลังโชว์รูมนะครับถ้าเกิดว่าเลยโชว์รูมไปแล้วจะเป็นแฟชั่นเลยครับผม
อืม
พูดง่ายๆคืออยู่ฝั่งขาออกนั่นเอง
ฝั่งขาออกนะครับพี่
นะครับผมใช่ครับผม
ก็จะอยู่ใกล้ๆห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์ด้วยนะครับเดินทางมาไม่ถูกยังไงก็เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ตอนนี้พามาอัปเดตสต็อกดูในส่วนของสต็อกนั่นเองนะครับก็
ครับ
จะมีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถใหม่มือหนึ่งนะครับที่เขาแอบมาจอดตรงนี้ของเรานิดนึงเนาะพี่ต่อนะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะมีตัวของรถเก๋งเช่น Nissan Almera 1.0 Turbo นะครับซึ่งตอนนี้มีการปรับลดราคาครั้งใหญ่ลงมาด้วย
อืม
หนึ่งรุ่น ตรงนี้ขออนุญาตให้ลูกค้าลองติดตามดูนะครับแล้วก็ฝั่งขวาครับ จะมีรถกระบะที่เห็นไกลๆนะครับเป็นสีเทาแลมโบเนาะตัวนั้นเป็น Black Edition นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวขยับลงมาอีกนิดนึงตัวนี้จะเป็น Nissan Kicks e-Power นะครับแต่ตรงนี้เราไม่ได้มาไฮไลท์ในเรื่องของส่วนของรถใหม่นะตรงนี้เรา
e-power นั่นเองนะครับ
แจกแจงให้ดูก่อนเพราะมันอยู่ในส่วนบริเวณของเรานะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เราจะมาเน้นในเรื่องของ used car
อ่ะโอเค
นะครับที่เป็นของเราเอง
ครับผมในส่วนของยูสคาร์บริเวณเนี้ยก็มีทั้งกระบะมีทั้งรถเก๋งถูกต้องไหมครับพี่ต่อเนาะ
นะครับผม ใช่มี SUV จอดอยู่ด้วยนะครับผม
ครับผม อ่ะซึ่งตรงนี้นะครับคันแรกเลยรู้สึกว่าจะเป็น Isuzu นะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Isuzu นะครับ ตัวยกสูงหรือ Highlander นั่นเองนะครับ
ครับ
เป็นเกียร์ธรรมดานะ
อืม
โฉมนี้จะเป็นปีประมาณ 18-19 นะครับ
อืม
ราคาอยู่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
300,000 กว่าบาทนะครับ
นะครับสำหรับกระบะ Isuzu ยอดนิยม
อือฮึ
นะครับที่
ครับ
หลายๆคน
หาอยู่เนาะ
อยากได้มาอยู่ในครอบครองนะครับ
อืม
รุ่นนี้ก็พูดง่ายๆเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ประหยัดมากๆนะครับเดี๋ยวแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องด้วยจำนวนรถมันเยอะนะพี่แซมนะ
ครับ ครับใช่ครับพี่
เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะครับ จะไม่เจาะคันใดคันหนึ่งนะ
ได้ครับ อืมนะ
เดี๋ยวถ้ามีไฮไลท์มีอะไรเราค่อยมาเจาะกันนะครับ
ได้ครับวันนี้ก็ มีอีกคันหนึ่งเลยนะครับเป็น Toyota Altis นะครับโฉมปี 2019 นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าราคาโปรโมชั่นของเราตอนนี้ 534,000 บาทถูกต้องไหมครับพี่ต่อ
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็น
นะครับ
1.6G นะ
อืมครับ
แล้วก็พูดง่ายๆว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับผม
ครับ
ขายได้เรื่อยๆ
ครับ
นะครับ เป็นรถที่ดูแลง่ายมากๆนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าประหยัดน้ำมันเหมือนกันในเกรดของ
อืม
1.6 นะครับ
ครับคันนี้ปี 19 ด้วยเนาะปี 19 344,000 บาทนะครับ
อ่าฮะ ใช่ครับผม ได้ปีศูนย์ด้วย โดยประมาณนะครับผม
อ่ะ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นตัว New แล้วเนาะพี่ต่อเนาะ
ใช่ครับเป็น
กับราคาเท่าไหร่ครับพี่ต่อ
ราคาเริ่มต้น 414,000 นะครับ
อืม
ตัวนี้พูดง่ายๆว่าเป็น New Corolla นะ ปัจจุบันป้ายแดงยังเป็น body นี้อยู่นะครับ
บอดี้มีอยู่นะครับใช่อืม
พูดง่ายๆว่าน่าใช้มากๆนะครับผมสำหรับตัว
ครับ ราคาดีด้วย
New Corolla ตัวนี้นะ
นะครับ อ่ะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ
อ่าฮะ
Fortuner นะครับ Fortuner คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นประมาณปี 18-19 ไหมครับพี่ต่อ
20 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
20 ใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็น
ครับ
20 นะครับผม
ปี 20 แล้วอ๋อครับ
เป็น 2.4V
ครับ
คันนี้มาอยู่ประมาณ 100,000 นะครับ นิดๆถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
103,000
อืม
นะครับผมกับราคา 900,000 กว่าบาท
ครับ
ได้หน้าเดิมหลังเดิมนะคันนี้ ผมบอกเลยภายในสวยมากๆนะครับผม
อืม อ่ะ ใครหา Fortuner เข้ามาชมมาดูแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ
ใช่ครับผม
Civic นะครับมี Civic มี Altis มีในส่วนของ Camry ก็มีด้วยเหมือนกันนะสำหรับ Camry คันนี้นะครับเป็นโฉมปีอะไรนะครับพี่ต่อ
ตัวนี้จะเป็นปี 15-16 ครับ
15-16 นะครับ
เป็นตัวของ 2.0G
กับ
นะครับผม เป็น ACV 50 นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็ยังเล่นอยู่ ยังนิยมอยู่นะครับสำหรับโฉมนี้นะ
อืม ครับ โฉมนี้ดีไซน์นี้นะ
ใช่ครับผม
ครับก็ราคาถือว่าค่อนข้างดีเลย 500,000 กว่าบาท
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็เป็น 1.8 ก็มีด้วยเหมือนกัน
ใช่และคันนี้เป็นรถผู้บริหารด้วยซ้ำนะ
อืมครับอันนี้ก็เป็น 1.8 นะครับเป็น Altis โฉมปี 2018-19 เหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวแต่ง
เนาะกับราคา
โรงงานเลยนะครับเป็นรุ่น
ตัวแต่งโรงงาน
S Sport นะครับ
นะครับ ครับ
ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับผม แต่งมาแบบนี้เลยจากโรงงานโดยตรงนะครับ ไฟตัดหมอก มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีแม็ก 17 แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนัง มีหน้าจอเบาะไฟฟ้า
อืมได้เบาะไฟฟ้าได้ออปชั่น
แล้วก็ที่สำคัญมี Paddle Shift ด้วยครับพี่แซม
สุดยอดเลยครับพี่คันนี้ก็เป็น 1.8 นั่นเองนะครับกับราคาเริ่มต้น
ใช่ 400,000 ต้นๆเองนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ
400,000 ใช่ครับ
คันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ
400,000 ต้นๆแล้วก็ได้เครื่อง 1.8 แล้วก็ได้เรื่องออปชันได้สเกิร์ตได้สปอยเลอร์มารอบคันนะพี่นะครับ
ใช่ครับเป็นตัวแต่งโรงงานโดยตรงเลยนะครับผม
โอเคแล้วคันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ
อือฮึ
Vios นั่นเองนะครับ Vios โฉมนี้นะครับก็ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ต่อ
200,000 กว่าบาทเองครับ
200,000 กว่าบาทนะครับ
เป็นเจนที่ 3 ปีประมาณ 15-16 ครับ
อืม ครับ
เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ประหยัดมากๆนะ
ครับ
บอกเลยนะครับผม
สภาพถือว่าค่อนข้างโอเคนะใครสนใจก็เข้ามาชมมาดูแล้วกันเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว
ใช่ครับผม ใช่ ครับผม เจ้า Honda City
Civic Civic City <laughs> โอเค
City ครับเป็น City
ครับ
1.0 Turbo นะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวซีดาน 4 ประตูนะครับ
อือฮึ
ตัวนี้เป็น 1.0 S นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับ 1.0 S คันนี้นะ แล้วสีดำพี่แซมที่เราเห็นมีอยู่กี่คันนะ
อืม เห็นอยู่ไม่กี่คันนะพี่ไม่กี่คัน
ไม่กี่คันไม่ถึง 5 นะ
ไม่ถึง5คันไม่ถึง3 4 5คันประมาณนี้ครับพี่โดยประมาณ
ประมาณนี้นะครับ
นะสีดำรู้สึกว่า
คันนี้ก็เป็นรถหมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันจาก
ครับ
หน่วยงานใหญ่ ๆ เลยล่ะถ้าพูดไปก็จะรู้
อืมไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลเนาะ
ถ้าพูดไปก็จะรู้เลย ตรงนี้ก็ขออนุญาตยังไม่พูดดีกว่าเนาะไปกันเรื่อยๆสำหรับตัวรถดีกว่า
อืมนะครับ นะครับก็เป็น Honda Civic นะมี City ก็มีเหมือนกันที่จะไม่ใช่เป็นโฉมปี
ใช่ครับ
ที่จะไม่ใช่โฉม 1.0 เนาะก็จะเป็น 1.5 นะครับ
ใช่ครับ ท่านใดที่แบบมีลูกค้าหลายๆรายที่แบบว่ากลัวเรื่องปัญหาของ 1.0 เทอร์โบกลัวเรื่องเทอร์โบนั่นแหละ
อืมครับ อืม
คันนี้ก็จะตอบโจทย์เหมือนกันครับสำหรับ City นะครับ เพราะว่ามันเป็น
ครับ
1.5 VTEC เนอะพี่แซมนะ
อืม ครับพี่
ได้แรงธรรมชาติมีระบบที่วาล์วแปรผันนะครับผม
ครับ
body ก็ถือว่ายังไม่เอานะ คนยังเล่นกันอยู่นะครับสำหรับโฉมนี้นะ
อืม ยังเล่นกันอยู่เยอะอยู่ครับพี่
แต่ว่าที่ทุกคนเห็นนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือรถเรารับคืนมาจากหน่วยงาน
ถูกต้องครับ
มาสภาพแบบนี้เลยนะครับ
ครับก็วันที่รับก็จะปรับสภาพให้
จาก ใช่ครับเราสปาทั้งภายนอกภายในให้เลย
อื
นะครับผม
มครับ
นะ
ตัวนี้ก็ถ้าบอกว่าเป็นรถเช่าหมดสัญญาเนี่ย รถก็จะมีหน้าซ้ำๆเดิมๆเนาะแต่ว่า
ใช่ครับผม
ข้อดีหลักๆเลยนะครับก็คือจะมีรถสมมติว่ามาเลือกรถ1รุ่น1คันมีให้เลือกมากกว่า20คันถูกไหมพี่ต่อ
ใช่ครับผม
นะครับก็เป็นตัวเลือกทางเลือกนั่นเองนะครับ
อ่ะ มีอีกคันหนึ่งครับ 1.0 ตัว V นะครับคันนี้ตัวเทอร์โบเป็นรุ่น
ครับ
V นะ
ครับ
เป็นตัวกลางนะครับ
ครับ
เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับสำหรับตัว V นะ
ครับ
ใครที่สนใจตัว V ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ เป็นสีเทาเหมือนกัน
อืม ได้เรื่อง option ขึ้นมา
ใช่ครับผม
นะครับก็ตัวนี้มีหลายสีแต่หลักๆก็คือจะเป็นสีเทา
อ่าฮะ ใช่ รู้สึกจะมีสีขาวอีกคันสองคันนะ
นะครับ
ถ้าผมจำไม่ผิด
อืมครับแต่เรื่องสีสันเนี่ยก็ด้วยความเป็นรถหมดสัญญาก็อาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าไม่ใช่รถบ้านส่วน
ใช่ครับ 90%ก็จะเป็นสีเทา
สีเทานะครับเป็นรถหมดสัญญาประมาณนี้นะครับก็ในระหว่างผู้ใช้รายเดิมใช้งานอยู่เนี่ยก็จะเข้าตามศูนย์ตามระยะเช็ครอบตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นหมื่นกิโลใช่ไหม
นะครับผม ครับ ใช่ครับ maintenance maintenance ตลอด พูดง่ายๆตาม
อืมครับ
step เลยครับเพราะว่าทางผู้เช่ามีหน้าที่เอารถไป
ครับ อืม
เข้าศูนย์เพื่อบำรุงรักษา
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็คือทางบริษัทเป็นคนดูแล
อืมก็พูดง่ายๆว่า
นะครับ
support ค่อนข้างจะดีมากๆพอสมควรเลยนะครับเอาไปใช้ต่อเนี่ยก็คือแบบรับรองได้ว่ารถเข้าศูนย์ตามระยะนะครับ maintenance ถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
นั่นเองนะครับ
อ่าฮะ
มีปัญหาจุดไหนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเปลี่ยนนะ
อ่าฮะ
จะเป็นการเปลี่ยนนะครับแล้วคันนี้ครับพี่ต่อรู้สึกว่าจะเป็น
ถูกต้องครับ
CRV ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ คันนี้เป็น CRV โฉมปี 12-15 ครับ
ครับ
คันนี้ก็จะเป็นรุ่น 2.0 หรือ 2.4 เนี่ยแหละ
โดยประมาณนะ
โดยประมาณนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับ
อันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวต้องเช็คข้อมูลให้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางทีรถในลานเยอะมากๆจำไม่หมดเลยนานๆเข้ามาทีนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ แล้วก็นานๆเข้ามาทีด้วยนะครับผม ก็
สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ ขอเวลาล้างเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับทำความสะอาดให้รอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
รับรองได้ว่าปิ๊งแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเป็นเงินสดนะครับ
อ่าฮะ
หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยใช่ไหมครับพี่ต่อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ เรามีไฟแนนซ์รองรับให้นะครับ ทั้งเป็นไฟแนนซ์ในระบบของแบงก์และก็ลิสซิ่ง
อือหือ
นะครับผมตรงนี้พูดง่ายๆเลยว่า ไม่ยากนะครับ
อืม นะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ มีทั้งในส่วนของแบงก์ชาติแล้วก็ leasing
ใช่ครับผม
มาจัดบริการให้ด้วยลูกค้าไม่ต้องหาเองเนาะ
ใช่ครับ ไม่ต้องครับ
<laughs> ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องหาเองนะครับ ทางในส่วนของศูนย์บริการ กรุงไทยเนี่ยครับก็จะมี เจ้าหน้าที่ marketing เนาะวิ่งคอยเซ็นเอกสารให้ลูกค้าหรือมาชมมาดูรถแล้วบอกว่าเซ็นเอกสารเลยได้ไหมพี่ต่อ
ใช่ ได้ครับผมตรงนี้คือถ้าจะให้ดีนัดหมายเราสักนิดนึงนะครับ
ได้เลยเนาะ อืมเนาะดีกว่านะครับ
2 ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงว่ากันไป
ได้ครับว่าจะเข้ามาชมรถมาดูรถนะ
นะครับผม ถูกต้องครับ แล้วก็ถึงยังไงเนี่ยเราก็ยังมีเซลล์ท่านอื่นๆคอยดูแลให้ด้วยนะครับผม
อืมครับแล้วคันนี้ครับพี่ต่อแบบสะดุดตาเลยเป็นสีดำด้วย
คันนี้เป็น
นะครับ
Accord ครับ
นะครับ
โฉมปี 18 ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับพี่ต่อ
17 18 19 นะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับ ไม่ใช่คันนี้ดีกว่า ขออนุญาตว่าโฉมนี้นะ
โฉมนี้รุ่นนี้
ใครที่หาอยู่นะ
ครับ
เดี๋ยวผมกับพี่แซมจะมาอัปเดตให้นะครับ เรื่องของราคาตอนนี้ยังคุยกันอยู่ว่าเราจะทำแคมเปญเท่าไหร่
อืม อืมเอาพูดง่ายๆก็ขายถูกกว่านี่ครับพี่ใช่ไหม
นะครับ ขายถูกกว่าอยู่แล้วครับ
อ๋อ
เอาติดปี 18 19 โฉม
ครับ
MC
ครับ
ตัว New Corolla
อือฮึ
เราขายถล่มทลายเลย เพราะว่าเราจัดโปรบริษัทเราจัดโปรมาให้
ยอดจองเนาะ <laughs> ยอดจองแล้วก็ยอดส่งมอบ
เดี๋ยว ถูกต้องครับ เดี๋ยวจะมีรุ่นนี้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่จะจัดแคมเปญตามออกมานะครับ
อืมครับ
ใครที่ชอบรถใหญ่นะครับ ในราคารถเล็ก
อืมพูดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่
อ้าว รถใหญ่มันมีดีของมันอยู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงคอยมาติดตามกันดูอีกทีนึง
นะครับก็ในส่วนของลานนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามจะอัปเดตให้นะครับว่าตอนนี้ในลานจอดนะครับมีรถรุ่นอะไรกันบ้างเอาเป็นว่ารถเยอะๆประมาณนี้ผมขออนุญาตพาวนแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่าไหมพี่ต่อเดินหมดทั้งลานน่าจะปวดขา
เดี๋ยวค่ะ ฝนเริ่มมาแล้วด้วยนะครับ
นะครับเริ่มมาแล้วด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของกระบะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับ กระบะค่อนข้างเยอะนะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นมิตซูบิชินะครับผม
ใช่ครับ
เป็นไทรทัน
ตัวนี้เป็นไททัน
แอตลีท
เป็น Athlete เป็นตัวแต่งโรงงานเลยพี่แซมถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้ไม่หลักพัน
อืมครับ หลักพันเองเหรอเอ้ยรถไม่ใช้งานเลยเหรอครับพี่
ใช้อยู่ครับแต่ใช้น้อย
อืมนะโอเคก็คือถือว่าเป็น น้องๆป้ายแดงเลยแล้วกันนะครับ
ได้ใช่ครับผมสีเดิมนะครับ
นะครับรถ ครับ
พูดง่ายๆว่าอย่างใช้คำเดิมแล้วครับน้องๆป้ายแดงจริงๆ
อืม เป็นรถแต่งด้วยนะแต่งเดิมโรงงาน
นะครับผม ใช่ครับ
ครับ ถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับใครอยากจะ
สี่ประตูยกสูง
มาชมมาดูได้เลยได้เป็น4ประตูด้วยใช่ไหมครับพี่ต่อ
นะครับ ใช่ครับเป็นตัวแต่งรุ่นนี้
รู้สึกว่าได้ roll bar ด้านท้ายมาด้วย
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นที่เขาเรียกกันก็ว่าเป็นหน้าหล่อนะครับ
น่าหล่อใช่ไหม
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นสภาพเดิมโรงงานนะครับติดมาแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยววันรับล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดด้านหลังให้นะครับนั่นเองนะครับ
ใช่ครับคันนี้สวยครับคันนี้สวยภายในเบาะ
ส่วนเรื่องราคานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คอัปเดตให้รอบหนึ่งว่า
หนัง ใช่ครับ
ณตอนนี้ราคาเหลือต้องใช้คำว่าเหลือดีกว่านะพี่เนาะ
อ่า
นะครับเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าโซนเนี้ยก็มุมกระบะเยอะรถไฟฟ้าเยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็
นะครับ
ใครพูดง่ายๆใครที่หาอยู่นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นรุ่นที่เราพูดนะครับทักคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคอย
อืม ครับ อืม
แจ้งให้นะครับว่ารุ่นไหนเป็นยังไงปีอะไรราคาเท่าไหร่นะครับตัวไททันเองนะครับมีทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
มีทั้ง4ประตูและก็แคปนะครับผมตรงเนี้ย ใครชอบแบบไหนทักถามมาได้เลย
ดีกว่านะครับ
นะครับผม แล้วก็เป็นรถถัดมาเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับพี่แซม
อืมครับพี่
เป็น7ที่นั่งอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวเล็กลงมาหน่อยต่ำกว่าปา
Xpander นั่นเองนะ
เจโร่มานะครับผม
ตัวนี้เป็น Xpander นะครับราคาเริ่มต้นตอนนี้เท่าไหร่นะครับพี่ต่อ
ตัวนี้เริ่มต้นอยู่ 400,000 กว่าบาทครับ
400,000 กว่าบาทนะครับถือว่าโอเคเลยนะได้เป็นรถ7ที่นั่งถูกไหมครับพี่ต่อ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับ4ประตูแบบนี้7ที่นั่งนะครับ
มีทั้งรุ่น GT แล้วก็ GLS Limited นะครับพูดืง่ายๆเลยแต่คันนี้ที่เห็นที่ลูกค้าเห็นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น
อ ม
GT นะ
GT เพราะว่ามีไฟด้านล่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ จะมีไฟตัดหมอกแม็กจะ17เป็นแม็กดำปัดเงานะครับตรงนี้นะสวยงามเลยพูดง่ายๆไม่ต้องแต่งและรถทุกคันของเราบอกได้เลยว่าเดิมเกือบ
ครับ ครับ
100%
อืม
นะครับไม่ได้แบบ
แล้วถ้าสมมติว่ามีเฉี่ยวมีชนอะไรเล็กๆน้อยๆทางบริษัททำให้หรือเปล่าเนี่ยพี่
ทำให้ครับเราปรับสภาพให้ออกไปพร้อมใช้ครับไม่พร้อืมซ่อมนะ
ทำให้ด้วยใช่ไหม อ ม อ๋อพร้อมใช้ไม่พร้อมซ่อมนะ
ถือว่าพร้อมใช้นะครับ
โอเคครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าดูแลหลังการขายด้วยถูกต้องไหมครับแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาก่อนวันที่ลูกค้าจะรับรถด้วยก็ขับออกไปก็เติมน้ำมันอย่างเดียวเนาะเพิ่มเติม
อือฮึ ใช่ครับ จุดเด่นของเราของกรุงไทยเราอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่แซมอย่างที่เรารู้กันรถออกไปแล้ว
ครับ ครับ อืม
เรามีศูนย์บริการที่ คอยซ่อมคอยดูแลให้หลังจากที่วันรับรถไปแล้วเนี่ยอยู่ทั่วประเทศ
อือฮึครับ อ๋อก็คือสามารถเข้าที่ไหนก็ได้อย่างนี้เหรอครับพี่แล้วถ้าผมซื้อจากที่นี่ไปอ่ะที่กม9เนี่ยกรุงเทพเนี่ย
ใช่ อ่า
แล้วผมเอารถไปใช้ที่เชียงใหม่
ไปใช้ที่ไหนดีครับเชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่เลยอ่ะไกลเลยอ่ะ
เชียงใหม่เหนือสุดเลยนะเอาง่ายๆครับเป็นอะไรแจ้งมาแจ้งน้องเซลล์มาแจ้งทางเรามาก็ได้
ครับ อืม ครับ ครับ
รถเป็นอะไรขอรายละเอียดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเปิดใบสั่งซ่อมไปให้
อืม อ๋ออย่างนั้นได้ด้วยเหรอพี่โอ้ยอย่างนี้ก็แทบจะแบบ
ใช่ พอ
ขับรถไม่ต้อง
ไม่ต้องกังวลเลย
ห่วงอะไรเลยใช่ไหม
ใช่โดยปกติแล้วของเราก็เช็คทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งมาได้หลังการขายแบบนี้ด้วยพี่แซมลองคิดดูจะ
ครับ
อุ่นใจแค่ไหน
อืมก็ซื้อไปน่าจะ สบายใจนะครับถึงจะเป็นรถยูสคาร์รถมือสองนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ได้ในส่วนของเรื่องราคาที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับบวกกับการรับประกันถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ โอเคเลยแหละนะ perfect นะครับ
perfect อะถ้าถามผมว่า perfect
แล้วถ้าอย่างเงี้ยผมตอนนี้เทคโนโลยีนะอาจจะแบบว่าโอ๊ยรถน้ำมันเบื่อ อยากได้รถไฟฟ้ามีไหม
ลองมาดูกันครับ
มีอะไรบ้าง
ใกล้ๆนี่เองครับยกตัวอย่างใกล้ๆเลยนะ
อ่า
ตัวนี้เป็น MGEP นะครับผม
EP ใช่ไหมครับ MGEP
กระซิบอีกนิดนึงปี
ครับพี่
23 ครับ
23เลยเหรอพี่อ้าวอย่างนี้ทำไมแบบ เออก็ต้องราคาแพงสิแบบเนี้ย
จะว่าแพงมันก็ไม่แพงนะครับ มันสมเหตุสมผลนะ
ครับ อืม
เนื่องจากว่ารถเขาเป็นรถปี 23
ครับ
ไม่เริ่มต้นถ้าผมบอกแล้วจะตกใจ
ไม่เท่าไหร่ครับพี่
5,000 กว่าโล
อันนี้ใช้หรือเปล่าเนี่ย
ใช้สิครับแต่ใช้น้อย
อ๋อใช้น้อยมากเลยนะเนี่ย
มากๆ ไม่ใช่ว่าใช้น้อยแล้วรถไปอยู่อู่ไม่มีนะ
อ่า <laughs> ครับ ก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนเป็นแฮชแบ็กด้วยใช่ไหมครับพี่ EP Plus
ใช่ครับเป็ นเหมือนเป็นอะไรนะ วากอน 5 ประตูนะครับ
อ่า Space Wagon
เป็นรถ2แถวนะ 5 ที่นั่งนะครับ
ครับ
ตรงนี้
อืม
รถทุกคันตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้คำว่าตรงนี้นะ
ครับ
ยังไม่มีการเก็บสีเลยครับ
จริงเหรอพี่
ยังเป็นสีเดิมอยู่ครับ
อ๋อสภาพนี่
แต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะ
อันนี้ก็เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เหมือนกันใช่ไหม
แต่เก็บงานให้นะครับ ใครที่มองหารุ่นนี้นะครับ
นะครับ ครับ
เข้ามาดูก่
อืม
อนตัดสินใจ
รถก็มีประมาณมีให้เลือกอยู่ประมาณ 5-6คัน
ตรงของเรามีให้ 5-6 คัน ใช่ครับ
อืมครับ
สำหรับ MGEP นะรถไฟฟ้า 100% นะครับตรงนี้
อืม ครับแล้วเวลาชาร์จเนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโลเนี่ยครับพี่
ชาร์จที่เคลมมาเนี่ย 300 อยู่ประมาณ 380 หรือ 60 เนี่ยครับผมไม่มั่นใจนะ
อืมวิธีการชาร์จก็กดตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ วิธีการชาร์จก็จะเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ
อืม
เสียบปลั๊กเข้าไป
อืมก็คือไมล์เริ่มต้น5,000กว่ากิโลเท่านั้น
แต่ที่ ใช่ครับ ไม่สูงสุด
ครับ
10,000 กว่าโลครับ
อ๋อ <laughs> อันนี้พูดได้เลยว่ามาก่อนเลือกก่อนเลย
ถูกครับผม
ใช่ไหม
เราให้สิทธิ์กับคนที่มาก่อน แต่รถทุกคันสังเกตครับ สภาพใกล้เคียงกัน
อืม
มีอยู่1คันนะครับ ผมลองเอาไปชาร์จดูนะครับเพราะว่ามันขึ้นเตือนว่าต้องมีการชาร์จ
ครับ ครับ
ชาร์จครึ่งชั่วโมงได้ 80% จริงไหม จากที่สัมผัสด้วยตัวเองจริงครับผม
อืมฮึ ครับ จริงใช่ไหมพี่
จริงครับ
โอ้โห
นั่นหมายความว่าที่เขาเคลมมา อันนั้นก็ถูกต้องละหนึ่ง
อืมฮึครับ
อย่างที่สองครับ ด้วยแค่เวลาครึ่งชั่วโมง 80% ตรงนี้
ครับ
นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่เขายังดีอยู่
อืม
นะครับ สภาพยังสมบูรณ์อยู่ จะว่า
ครับ
90% บวกก็ยังได้
ใช่ไหมครับอืม
นะครับสำหรับเจ้า MP ขอโทษครับสำหรับเจ้า
EP
MGEP
Plus
รุ่นนี้นะครับ
นะครับ
ตัวนี้เป็นตัว plus ด้วยเป็นตัว
นะครับ
minor change เนาะ
ครับ
เพราะตัวแรกที่เขาเปิดตัวมามันจะไม่มีคานตรงบนหลังคานะครับผม
อืมครับ โอ้
ถือว่าเป็นรถครอบครัวได้เลยนะ
ใช่ไหมพี่
แต่ถ้าใครจะเอาไปใช้ส่วนตัวชีวิตประจำวันก็ถือว่าตอบโจทย์
ครับ นะครับเพราะว่าแทบจะไม่ต้องเติมน้ำมัน
และที่ ใช่ที่สำคัญมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ไปวิ่งสาธารณะใช่ไหมครับพี่แซม
ครับพี่
ถ้ารถไม่ดีจริงเขาคงไม่เอาไปวิ่งนะผมว่า
ถูกต้องครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์ถือว่า ยังค่อนข้างโอเคอยู่นะ
ก็ได้อยู่ครับผม
บวกกับ สภาพแต่ละคันนี้5,000 กว่ากิโลค่อนข้างน้อยน้อยมากๆเท่ากับจะเป็นแค่รถ test drive ด้วยซ้ำ
ใช่ครับผม
นะครับกับ ลูกค้าได้ไปรถปีใหม่ๆสภาพดีๆนะครับแล้วก็กับชาร์จ1ครั้งใช้ได้อยู่380กิโล
โดยประมาณ
โดยประมาณนะ
นะครับ
ก็โดยประมาณนะครับถือว่าก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติ
ตอบโจทย์
นะครับตอบโจทย์นะก็เวลาชาร์จอาจจะ
ได้ค่อนข้างโอเคนะ
ชาร์จกลางคืนก็ได้ถูกไหมพี่ต่อ
ใช่เวลาเราพักผ่อนก็
ครับ
ชาร์จได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปไหนมาไหนไกลๆก็ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะได้สมรรถนะเพิ่มมาอีก
อืม ครับ ครับ
80%เลย
อืม
นะครับผม
ค่อนข้างโอเคเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาชมรถมาดูรถในส่วนของรถไฟฟ้านะครับก็ติดต่อทักทายเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย
ครับผม อ่า
นะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
รถเรื่องของรถไฟฟ้าเนอะเราไม่ได้มีแค่
อือฮึ
MGEP อย่างเดียวนะ
ครับมีอะไรอีกครับพี่
รู้สึกว่าของเราจะมีตัวของ Great Wall Motor เนาะ
อ๋อครับ
ที่เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวของ
ครับ
Great Wall เราไม่ได้มาจอดตรงนี้เนาะ
อืมครับพี่
อย่างแรกเลยเราจะมีพวก น้องแมว
ครับอ๋อน้องแมว
นะครับ
ครับ
Good Cat นะครับ Ora Good Cat แล้วก็รู้สึกว่าจะมีพวกอะไรนะ
ครับ
พวกแท้งด้วยนะ แท้ง 300 นะครับ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ ครับ
ใครสนใจนะครับ ก็ลองทักเข้ามาดูนะครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวจะมี น้องๆเซลล์เพื่อนๆกันคอยตอบคอยชี้แจงนะครับผม
อือฮึ ครับ อ้าวแล้วเห็นแบบเมื่อกี้มีไททันไปแล้วใช่ไหมพี่
ครับผม
แล้วเราก็จะมีเป็นตัวในส่วนของ Toyota Revo ด้วยใช่ไหม
มีครับอ่ะเริ่มคันแรกเลยก็ได้ครับพี่แซม
นี่ ครับผมได้พี่
ตัวนี้มันจะเป็น ตัวของ Revo Cab นะครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นปีประมาณ
ครับ
17
อา
18 เป็นรุ่น
ครับ
J Plus นะครับผมกระจกเป็นไฟฟ้าแล้วเนาะ
J Plus นะครับ อาคันนี้นะครับ
นะครับว่ามีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถหน่วยงานอีกหนึ่งคัน
ครับ อานี่ก็เป็นรถหน่วยงาน
ใช่ครับ
นะ อันนี้ก็จะเป็นรถหน่วยงานเลยถูกต้องนะครับพี่
ใช่ครับผม
อา
ที่สำคัญนะครับ จะเห็นว่าด้านหลังจะมีแคลิบอยทรงเสมอเก่ง
อืม
ถ้าใครชอบที่แบบมีของด้วยต้องเก็บของหรือว่าเป็นเซลล์วิ่งต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
ครับพี่
ไม่ต้องเสียเงินไปติดแล้วไม่ต้องเสียเงินไปติดครับ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าเจ้าแคลิบอยตัวนี้ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกัน
อืมราคาน่าจะค่อนข้างสูงอยู่นะครับแต่
ราคาก็เอาเรื่องอยู่
รถมาเดิมๆแบบนี้ก็มีมาให้ด้วยใช่ไหมครับพี่
นะครับผม ใช่ครับ นี่คือสภาพเดิมๆเลยนะพี่แซม
ครับ
แต่มีริ้วรอยบ้างนะเอาไปดูริ้วรอยกัน
ธรรมดานะผมว่านะ
เราไปดูริ้วรอยกัน มันมีบ้างครับเนี่ย
อา
แต่ว่ามันไม่หนักอะครับ
อื ม
เบาๆผิว
อ๋อครับผมอันนี้น่าจะธรรมดานะครับอันนี้ก็
ๆฟังเสียงครับ
นั่นเสียงเดิมๆ
เนี่ย
นะครับมีริ้วรอยบ้างก็วันรับรถเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับพี่ลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ตามเพจตามในส่วนของ
นะครับ ใช่
YouTube อยู่ใช่ไหมครับก็อาจจะเห็นรีวิวบ้างแล้วนะครับว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดที่นี่เป็นยังไงนะครับถ้าสนใจในส่วนของรถกระบะก็เข้ามาชมมาดูได้เนาะที่ของเรามีราคาก็เริ่มต้นอยู่แค่เพียง200,000
ครับผม ครับ
ไหมนะครับประมาณ 200,000 กว่าบาท
มีครับผม
โดยประมาณนะ
แต่ว่าก็อย่างว่าครับ ใครที่แบบอยากได้ก็เข้ามาดู
ครับ
ก็เลือกคันที่ถูกหน่อย
อืม
สภาพดีหน่อยไป
ครับผม
บางคน เซตไว้อะประมาณสัก 2-3 แสน 3-4 แสนอะไรก็ว่าไปแล้วแต่
ครับ
segment ของรถนะครับผม
ครับ นิสสัน X-Trail ก็มีด้วยเหมือนกันเนาะพี่ต่อ
เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ ตัวนี้น่าจะเป็นน้ำมันนะครับพี่แซมใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับพี่ใช่ครับ
ตัวเรื่องของราคาต้องขออนุญาตนะครับ หลังบ้านอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ครายละเอียดให้นะครับนะกันนะครับ
พี่แซมขออนุญาตวนข้างขวาครับ
ครับ ได้ครับ
เป็นอีกหนึ่งคันครับที่อันนี้เก็บงานแล้วนะแต่ว่า
อ่า
ในเรื่องของสี
ครับพี่
นะครับผม เพราะว่าดูจากล้อจากอะไรแล้วเนี่ยตรงนี้พูดง่ายๆว่ายังไม่ได้ไปเช็ค
ครับ
ตัวของสภาพนะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นงานสีอย่างเดียวสังเกตนะครับ
ครับพี่
เก็บสีทั้งคันครับ
ครับอืม
ไม่มีด่างนะครับและโดยเฉพาะสีขาวนะครับ
ครับ
ถ้าเก็บไม่ทั้งคันพี่แซมมันจะเหลืองจริงนะ
ขาวขาวเหลืองๆใช่ไหมครับพี่แต่นี่เขาเล่นเก็บให้ทั้งคันเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับพี่แซม
เอ้าถ้าอย่างนี้ลูกค้าก็
เดี๋
happy เลยสิ
ยวนี้ทำสีทั้งคันเท่าไหร่ครับรถแบบเนี้ย
ครับ โอ้น่าจะหลายเหมือนกันนะครับพี่แต่ยอมใช่ไหมครับพี่
มีหมื่นกว่าบาท ก็เกือบ20,000แล้วแบบนี้
ครับพี่
นะครับ แต่เราเก็บให้หมดนะ
อืม
ตัวนี้ยังเป็นแค่เรื่องของสีอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ตัวอื่นยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้สปานะครับ
ครับ
เนี่ยบอกได้เลยว่าอันนี้คือรถหน่วยงานเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ เก็บงานแล้วหมายถึงว่าเก็บสีให้แล้วนะครับ
ครับผม
ก็เหลือพวกช่วงล่าง เช็คช่วงล่าง เครื่องยนต์เกียร์ระบบแอร์นะครับ
เหลือแค่ประมาณนี้
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้เปรียบเทียบพี่แซมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา
ครับพี่ เอ้า มีคันนี้ด้วย
มีอันนี้เป็นช่วงยาวนะ
อันนี้คือแบบเดิมๆใช่ไหมครับพี่ต่อ
เดิมๆครับยังไม่ได้เก็บงาน
และอันนี้คือเก็บงานใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยความเหมือนที่แตกต่างเลยนะครับเนี่ย
ถ้าเก็บไม่หมดนะ
ครับ
ขออนุญาตใช้คำว่าน่าเกลียด
อืม
แต่ว่ากรุงไทยขายทั้งที่ครับ
ครับ
เก็บให้หมดเลย
อืม
นะครับ พูดง่ายๆเหมือนตอนต้นที่บอกไปว่า
อันนี้คือสภาพก็จะมีด่างมีอะไรหน่อยนะ
มีครับ ก็จะมีร่องรอยของการใช้งานนะครับ
ก็คือใช้งานนะ ครับ
แต่ว่า
รถใช้งานปกติ
ทุกคันไม่มีชนหนักนะ
ครับพี่ สภาพก็โดยรวมโดยประมาณนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาแนวนี้นะ <laughs> สวยเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในส่วนของเรื่องของช่วงล่างนะครับ ฝุ่นนะครับเรื่อง ดินเรื่องอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้อีกรอบหนึ่งวันรับรถเนี่ยรับรองเลยได้ว่าสวยปิ๊งแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ก็ตรงนี้นะครับด้านนี้ทั้งหมดเลยก็จะเป็นในส่วนของกรุงไทยยูสคาร์นะครับมีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ในสต็อกเนี่ยก็คือ ประมาณนี้เลยถ้าเดินทั้งวันน่าจะแบบ เหนื่อยเลยทีเดียวนะครับใครสนใจนะเอาเป็นว่าใครสนใจนะครับก็ติดต่อทักทายได้นะอ่ะ
ไม่น่าจะเดินไหว อ่าฮะ สำหรับตรงนี้ ที่เห็นที่พี่แซมบอกว่าเหนื่อยนี้ไม่ได้หมดแค่นี้นะ
ครับพี่ ยังมีอีกใช่ไหมครับ
เรายังมีอีกหลายสาขานะครับ
อ๋อมีทั้งหมดน่าจะโอ้โห
มีอีก 3-4 สาขานะครับ
ครับ
แต่เบื้องต้นขออนุญาตแค่ตรงนี้เนื่องจากว่าเราประจำกันอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่ะฮะ ครับแค่ลานที่กม9นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะมากพอสมควรแล้วนะ
ใช่ครับผมคร่าวๆสายตาก็มีสัก 700-800 ได้
โอ้ใช่ครับเดินขนาดแค่เดินแค่ตรงนี้รู้สึกว่า
นะครับแค่ตรงนี้นะ ในส่วนของมือสองนะครับ
ยังไม่ถึง 25% รู้สึกว่าก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับพี่
อ่าฮะ
นี่ก็ ระหว่างที่พูดมานี้นะครับก็โดยประมาณ20กว่านาทีแล้ว
ครับ
นะก็
อ่า
พี่ลูกค้าท่านไหนอยากจะมาชมรถมาดูรถก็ติดต่อทักทายเพิ่มเติมและการจากเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ สามารถซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นั่นเองนะครับ
ครับผมใช่ตัวของไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์รองรับให้หลายสถาบัน
ครับ
นะครับมีอะไรคุยกันได้เลย ติดตรงไหนอะไรยังไงนะครับปรึกษาได้นะครับ
ครับ ใครอยากจะมาชมมาดูรถนะครับพิกัดแถวรามอินทรากมที่9เดินทางมาไม่ถูกยังไงก็ทักทายเบอร์โทรด้านล่างนี้เดี๋ยวมีน้องๆแอดมิน คอยให้ข้อมูลนะครับว่า
ครับผม
ลูกค้าอยู่แถวไหนอยากจะมาชมรถอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวส่ง location ให้นั่นเอง
ครับแต่เบื้องต้นด้วยสต็อกตรงนี้ต้องขออนุญาตนัดหมายก่อนนะครับผม
นะครับ ครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ห้ามบุคคลภายนอกเข้า
ก็
นะครับ
มูลค่านะด้วยมูลค่าด้วยทรัพย์สินด้วยนะครับ
ก็ส่วนหนึ่งครับผมเผื่อมีการเฉี่ยวชนเผื่อของหายอะไรเงี้ยครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการป้องกัน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ใครนะครับที่สนใจนะครับทั้งรถเก๋งเก๋งเล็กเก๋งใหญ่ตัวกระบะนะครับช่วงยาวแคป
ครับ
หรือกระทั่ง4ประตูนะครับรถ SUV ตรงนี้นะครับติดต่อทักทายหาเราได้นะครับทั้ง
ครับ อืม
เซลล์ต่อแล้วก็เซลล์แซมนะครับ
ครับผม
หรือเซลล์ท่านอื่นๆเราก็ยังมีคอย support ให้กับลูกค้านะครับผมตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ทุกคน พูดง่ายๆเลยว่าความรู้พอๆกันนะครับใกล้เคียงกันตอบโจทย์ลูกค้าได้แน่นอน
ครับ ครับ
นะครับผมส่วนเรื่องรถนะครับลูกค้าเลือกได้ที่เหลือ
ทางเรา
ขอความอนุญาตขออนุญาตให้เราดูแลให้
ครับ อย่างนี้ดีกว่านะครับก็
นะครับ นะ
ยังไงวันนี้นะครับก็ทางผมนะครับกับทางพี่ต่อนะครับต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสนใจรถนะครับอยากจะมาชมรถมาดูรถนะครับติดต่อทักทายก่อนได้นะครับเดี๋ยวมีน้องๆแอดมินคอยให้ข้อมูลนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพี่ต่อ
ครับผม ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม
โอเค นะครับ ได้ครับผมก็ยังไงก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่ ครับใน
นะครับผม
คลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ